สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Jisning Stay Healthy Stay Beauty นะคะสาระดีๆเพื่อสุขภาพและความงามค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่พวกเราคุยกันอยู่เสมอนั่นก็คือว่า เราจะออกกำลังกายนะคะอะไรดีนะคะ วันนี้ในหัวข้อของเราก็คือว่าการออกกำลังกายแบบไหนดีนะคะ ที่เหมาะกับฉันนะคะ ว่าตัวเราแต่ละคนนั้นมีสูตรเฉพาะตายตัวไหมนะคะ ว่าคนนั้นอย่างนี้เกิดกีฬาอันนี้เราไม่ชอบเราจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่ากีฬาแบบไหนนะคะหรือการออกกำลังกายแบบไหนนะคะ ที่เหมาะกับเราแต่ละคนนะคะประเด็นแรกนะคะที่เราจะคุยกันก่อนนะคะ นั่นก็คือประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ หลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าการออกกำลังกายก็มีประโยชน์หลากหลาย ประการนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากสรุปให้ฟังนะคะมีอยู่ 7 ประการนะคะที่ พูดถึงการประโยชน์ของการออกกำลังกาย เช่น กระตุ้นการทำงานของสมองค่ะถ้าเราออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะคะ สมองเราจะแจ่มใสความคิดความอ่านของเราจะดีนะคะ ตื่นตอนเช้าเราจะตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ประการที่ 2 คือกระตุ้นการผลิตฮอร์โมน ให้เป็นไปในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็เหมาะสมกับบริบทนะคะหรือสภาพของร่างกายเวลานั้นๆนะคะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ดีนะคะ อันที่ 3 คือกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ ก็การไหลเวียนโลหิตก็จะดีขึ้นนะคะ ประการที่ 4 คือชะลอวัย อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าการออกกำลังกายนะคะช่วยทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยอย่างแน่นอนนะคะ อันที่ 5 คือปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ร่างกายของเราก็จะสมดุลมากขึ้นทั้งระดับของเกลือแร่นะคะ น้ำในร่างกายนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆด้วยนะคะ ประการที่ 6 คือเพิ่มคุณภาพของชีวิตนะคะ คุณภาพของชีวิตก็คือเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจของเราค่ะ และประการที่ 7 ก็คือช่วยเผาผลาญไขมัน นั่นคือ 7 ประการของประโยชน์นะคะของการออกกำลังกายนะคะ มาออกกำลังกายกันเถอะนะคะ อะไรก็ได้นะคะที่ท่านชอบ แต่วันนี้มีเรียกว่าเบื้องหลังนะคะที่จะช่วยเราให้เราเลือกการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมกับตัวเรามากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูประเด็นต่อไปนะคือการออกกำลังกายนั้นมีกี่แบบนะคะ โดยทั่วไปอันนี้ไม่นับแบบยืดเหยียดนะการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดอันนี้แยกไปนะคะ ออกในแนวผ่อนคลายหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อเรา เรียกว่ามีความยืดหยุ่นอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่ว่าโดยทั่วไปการออกกำลังกายนะคะ ที่เราคุยกันนั้นก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเรียกว่าแบบแอโรบิกนะแอโรบิกคืออะไรแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายนะคะ โดยที่ ใช้การเผาผลาญนะร่างกายที่ใช้ออกซิเจนได้นะคะ ลักษณะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือบางคนเรียกว่า cardio นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นภาพของการออกกำลังกายที่ต้องใช้ความสม่ำเสมอนะคะ ประมาณออกต่อเนื่องค่ะออกกำลังกายต่อเนื่องประมาณ30 ถึง 60 นาที ตัวอย่างนะคะของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือการว่ายน้ำนะคะการเดินออกกำลังกายนะคะการปั่นจักรยานแบบช้าๆนะคะหรือการเต้นแอโรบิกในช่วงแรกนะหรือการเล่นโรลเลอร์เบลดนะนี่ก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือที่เรียกว่า cardio นะคะซึ่งการออกกำลังกายเช่นนี้จุดประสงค์ก็คือเพื่อสลายไขมัน หากท่านอยากจะออกกำลังกายเพื่อสลายไขมันนะคะต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะซึ่งต้องใช้ความต่อเนื่องประมาณ 20-30 นาทีนะคะร่างกายถึงจะเริ่มสลายไขมันออกมาโดย heart rate นะคะต้องอยู่ที่ประมาณ 70% ของ maximum heart rate ของเรานะคะโดยการเดินช้าๆว่ายน้ำปั่นจักรยานช้าๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะสิ่งนี้ก็จะช่วยทำให้ มีการย่อยสลายไขมันนะแต่การย่อยสลายไขมันนั้นก็จะแบบว่าเริ่มทำได้ไม่ดีหรือลดลงนะคะหากเรามี heart rate หรือชีพจรเนี่ยต่ำลงหรือเร็วเกินไปนะถ้าเร็วเกินไปปุ๊บร่างกายก็จะไม่สลายไขมันค่ะจะเปลี่ยนเป็นสลายกล้ามเนื้อแทนนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะเราก็จะเรียกอีกอย่างว่า anaerobic นะเป็นการออกกำลังกายประเภทที่2นะคะเรียกว่า anaerobic anaerobic เป็นอย่างไรก็คือเมื่อเราออกกำลังกายแบบแอโรบิกมาสักพักใช่ไหมคะร่างกายเริ่มเหนื่อยนะคะสิ่งที่สังเกตเห็นว่าร่างกายเริ่มเปลี่ยนมาใช้พลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยก็คือเราเริ่มออกกำลังกายไปเรื่อยพูดไม่ค่อยไหวรู้สึกเหนื่อยนะคะเหงื่อเริ่มออกนะพูดไม่ค่อยได้เนี่ยนะหอบนะนั่นก็คือว่าร่างกายเริ่มเปลี่ยนโหมดแล้วค่ะไปเป็นแบบ anaerobic นะซึ่งการออกกำลังกายแบบ anaerobic นั้นจริงๆแล้วร่างกายไม่ได้สลายไขมันนะคะร่างกายก็จะเริ่มสลายกล้ามเนื้อแทนนะคะเพื่อมาชดเชยกับ กิจกรรมหรือการออกกำลังกายเวลานั้นของเรานะคะซึ่ง anaerobic เช่นอะไรบ้างนะก็คือเมื่อเรานั้นนะจากที่เดินอยู่ดีๆนะคะเราก็เริ่มแบบเดินเร็วขึ้นนะคะหรือว่าวิ่งเลยนะคะแล้วก็วิ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะร่างกายก็เริ่มรู้สึกจะต้องเปลี่ยนโหมดแล้วนะคะเป็นแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะหรือเราทำออกกำลังกายอันนั้นเนี่ยนานไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ speed ขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็น anaerobic ทันทีนะคะหรือ การออกกำลังกายที่เปลี่ยนกลายเป็นการแข่งขันกีฬานะคะ การแข่งขันกีฬาทุกประเภทนั้นใช้การออกกำลังกายแบบ anaerobic ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบที่2นะคะแบบแรกคือแอโรบิกหรือ cardio แบบที่2คือ anaerobic นะคะการออกกำลังกายแบบที่3เรียกว่า HIIT นะคะเรียกชื่อเล่นของมันว่า HIIT นะการออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยย่อมาจาก High Intensity Interval Training นะคะเป็นอย่างไรนะคะการออกกำลังกายแบบนี้นะคะเป็นเหมือนกับจริงๆแล้วเป็นภาพของการออกกำลังกายแบบหนักหน่วงนะ แล้วก็สลับกับพักนะ interval แปลว่าเป็น loop ระยะสั้นๆสั้นๆอย่างนี้นะคะเป็นการออกกำลังกายหนักแต่ว่าสั้นสั้นระดับไหนก็คือระยะสั้นระดับวินาทีอาจจะประมาณ30วินาทีแต่ว่าแบบหนักไปเลยโหดไปเลย sprint เลยนะคะเร่งความเร็วเลยแต่เร่งความเร็วแค่ 30 วินาทีอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าทำเป็นลูปๆไงเสร็จแล้วก็พักแล้วก็ sprint ใหม่นะแบบนี้เรียกว่า HIIT นะคะตัวอย่างของการออกกำลังกายแบบ HIIT ก็เช่นนะการวิ่งเร็วแต่เป็นระยะสั้นๆนะคะเสร็จแล้วก็พักนะหรือการปั่นจักรยานนะคะแต่เป็นการปั่นแบบเร่งความเร็วสักครู่เดียวเช่นสมมุติว่าเราปั่นจักรยานแบบธรรมดาอยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ปั่นแบบปั่น speed หนีเพื่อนหนีกวนเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะแซงอยู่ข้างหน้าหรืออาจจะเป็นที่เวลาที่เราปั่นเพื่อจะขึ้นเขานะในระยะทางสั้นๆนะแบบนั้นก็จะเกิด HIIT เกิดขึ้นทันทีนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูถึงประโยชน์นะของ HIIT ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะคะ HIIT เมื่อทำนั้นนะคะก็จะเกิดการกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจที่มากกว่า 90% ของ maximum heart rate นะคะแปลว่ามันเยอะกว่าแอโรบิกนะคะแอโรบิกนี่ก็คือประมาณ 70% นะคะแต่ของ HIIT เนี่ยนะอะไรแบบ HIIT เนี่ยก็จะอยู่ที่เกินนะมากกว่า 90% ของ MHR หรือ Maximum Heart Rate หรือว่าอัตราการเต้นของชีพจรสูงสุดของตัวเราเองนะคะ นั่นก็เป็นประเภทนะคะของการออกกำลังกายมีอยู่ 3 ประเภทนะ Aerobic anaerobic แล้วก็ HIIT นะคะเรามาดูด้วยกันดีกว่านะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายนั่นคือการหลั่งฮอร์โมนนะคะอาจจะมีฮอร์โมนหลายอันนะคะที่หลั่งออกมาตอนที่เราออกกำลังกายใช่ไหมที่เราทราบเช่นฮอร์โมนแห่งความสุขหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่วันนี้เนื่องจากเราคุยในประเด็นของการ สลายไขมันด้วยนะคะแล้วก็ประโยชน์โดยรวมนะคะเราจึงจะคุยแค่ฮอร์โมน2ตัวนี้ซึ่งสำคัญมากนะคะที่จะหลั่งออกมาเป็นฮอร์โมนหลักที่หลั่งออกมาในช่วงที่เราออกกำลังกายนะคะนั่นก็คือว่ามีฮอร์โมน2ตัวนะคือฮอร์โมน growth hormone นะคะ HGH นะ Human Growth Hormone นะคะเป็นฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตนะเสริมสร้างร่างกายนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะทำให้เราไม่แก่เร็วและทำให้ร่างกายแข็งแรงทุกส่วนนั่นคือ growth hormone อันเป็นฮอร์โมนที่ ทุกคนนะคะต้องการนะคะอีกอันหนึ่งคือคอร์ติซอลนะคอร์ติซอลก็เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาว่าเรามีความเครียดนะคะหรือเมื่อเราต้องการที่จะต้องเผาผลาญนะ น้ำตาลเยอะนะก็จะต้องมีตัวนี้ออกมาเพื่อกระตุ้นให้มีการ น้ำตาลนะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะคะเรามาดูว่า2ฮอร์โมน2ตัวเนี่ยเกี่ยวยังไงกับการออกกำลังกายนะคะซึ่งเราก็จะมาดูด้วยกันนะคะถึงว่าบางฮอร์โมนเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายไม่ถูกต้องนะคะประเภทของการออกกำลังกายมีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนต่างกันนะคะและการหลั่งฮอร์โมนต่างกันนั้นก็มีผลกับการเผาผลาญไขมันหรือกลายเป็นการเก็บกักไขมันกลับมานะคะเราจะเห็นว่าบางคนยิ่งปั่นจักรยานนะคะยิ่งลงพุงนะคะยิ่งออกไปวิ่งนะคะโอ้ยิ่งลงพุงก็เป็นไปได้นะต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะทั้งที่อยากจะสลายไขมันจะแย่อยู่แล้วนะคะก็เพราะว่าประเภทของการออกกำลังกายมีผลกับการหลั่งฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะและมีผลกับการเก็บกักหรือการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ เรายังต้องมาดูวันนี้นะคะว่าเอ๊ะนะเป็นยังไงดีนะคะ เรามาดูก่อนนะคะในเรื่องของฮอร์โมนนะคะในช่วงแรกนะคะเมื่อร่างกายนั้นนะคะออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะถ้าเราดูภาพตามเนี่ยเมื่อเราออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยเราจะเห็นว่า growth hormone เนี่ยนะคะฮอร์โมนแห่งการเติบโตก็จะเพิ่มขึ้นนะแต่เพิ่มขึ้นในปริมาณที่ไม่มากนะนี่ก็คือว่าเมื่อเราออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่นเดินช้าๆปั่นจักรยานช้าๆชิวๆเนี่ย growth hormone เริ่มหลั่งออกมานะคะในขณะเดียวกันนะคะคอร์ติซอลก็หลั่งออกมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็หลั่งในปริมาณไม่มากนะคะนี่ก็คือเป็นช่วงแรกนะคะแต่พอเมื่อเรานั้นเริ่ม speed นะ ทำออกกำลังกายหนักขึ้นแล้วอาจจะเริ่มเป็นวิ่งเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราอาจจะเริ่มที่จะเหยียดออกไปนะคะมากขึ้นวิ่งมากขึ้นปั่นเร็วขึ้นหรืออะไรก็ตามที่มันกลายเป็นการไม่ใช้ออกซิเจนหรือเรียกว่า anaerobic เนี่ยการออกกำลังกายเช่นนี้เนี่ย growth hormone ก็เพิ่มเหมือนกันค่ะแต่ว่าคอร์ติซอลเนี่ยก็จะเพิ่มในปริมาณที่มากจริงๆนะคะเราทราบอยู่แล้วว่า growth hormone เป็นฮอร์โมนด้านดีใช่ไหมคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ไม่ค่อยดีนะคะเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้เกิดการ เก็บกักนะคะของไขมันด้วยนะคะนั่นก็ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราทำแบบ anaerobic เนี่ยหรือแบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยการออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกแค่แป๊บเดียวเราออกเป็นเวลาบางคนออกกำลังกายแบบ anaerobic คือเปลี่ยนอะร่างกายเริ่มเปลี่ยนโหมดจากการใช้ออกซิเจนหรือเรียกว่าแอโรบิกหรือ cardio เนี่ยเป็น anaerobic ตั้งนานแล้วนะคะและเราเขาก็ยังคงทำต่อไปนะอาจจะเป็น30 นาที 40 นาที บางคนเลยเป็นชั่วโมงที่ร่างกายนั้นมีการหลั่งคอร์ติซอลจำนวนมากเลยนะในช่วงที่เขาเหยียดออกไปออกกำลังกายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนั้นนะคะ นะส่วน HIIT เป็นยังไงนะการหลั่งของ HIIT นั้นมีการหลั่งฮอร์โมน growth hormone ปริมาณมากนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าแพทย์นะในยุคปัจจุบันที่หนุนใจให้เรา ออกกำลังกายก็คือควรจะออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยสลับบ้างนะคะซึ่งเป็นช่วงสั้นๆ เป็นหลักของวินาทีนะคะที่จะทำนั่นเองนะคะที่บอกมาแล้วนะคะมีอะไรบ้างเช่นอาจจะเป็นกระโดดตบนะเด็กสมัยก่อนก็มีกระโดดหนังยางใช่ไหมระดับหัวเข่าเนี้ยโดดประมาณ 25 ครั้งนะคะหรือกระโดดตบก็ประมาณ 25-30 ครั้งนะ HIIT อย่างเช่นการทำ burpees นะหรือการทำ jump squat คือ squat เนี่ยทำได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ต้องกระโดดขึ้นมาด้วยนะจัมด้วยอย่างเงี้ยประมาณสัก20 ถึง 25 ครั้งนะคะนี่ก็จะเป็นการ หรือการ sprint ในเวลาอันรวดเร็วนะ ต่างๆ แต่ว่าทำในหลักของวินาทีนะประมาณ 30 วินาทีนะนี่ก็คือ HIIT นะซึ่งจะเพิ่ม growth hormone จำนวนมากนะซึ่งมีผลต่อร่างกายที่ดีก็คือได้ growth hormone มา ในขณะเดียวกันมีคำถามว่าเอ๊ะแต่ HIIT นั้นมีการหลั่งของคอร์ติซอลไหมนะคะก็คือมีนะคะแต่เนื่องจากว่าปริมาณระยะเวลามันแค่ 30 วินาทีนะต่อครั้งแล้วเราก็พักนะเราก็กลายเป็นแอโรบิกแล้วเราก็ค่อยทำใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือคอร์ติซอลก็หลั่งเหมือนกัน แต่ว่าหลั่งปริมาณน้อยนะคะนั้นเมื่อเทียบแล้วเนี่ยประโยชน์ของ HIIT จึงมีมากกว่า anaerobic อย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นถึงผลดีนะคะว่าการหลั่ง HIIT จำนวนมากนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะมาสรุปด้วยกันถึงการแตกต่างนะข้อแตกต่างระหว่าง HIIT กับ cardio นะคะว่า สิ่งนี้จะมีผลนะคะกับการเผาผลาญ ไขมันของร่างกายอย่างไรบ้าง เราจะเห็นว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT นั้นนะคะจะช่วยเพิ่ม growth hormone นะคะถ้าเราดูตามชาร์ตที่ประกอบนะคะเพิ่มเมตาบอลิซึมของร่างกายนะคะแล้วก็สามารถควบคุมระดับคอร์ติซอลได้นะคะแล้วก็สามารถควบคุม การหลั่งของอินซูลินได้ด้วยนะเพราะว่าเมื่อเราทำงานหนักนะเมื่อเราออกกำลังกายหนักเนี่ย ร่างกายต้องการนะคะน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้คอร์ติซอลต้องหลั่งเยอะขึ้นนะถ้าคอร์ติซอลหลั่งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะมีผลต่อต่อมหมวกไตค่ะต่อมหมวกไตถ้าทำงานหนักไปเรื่อยๆเนี่ยต่อมหมวกไตจะมีภาวะเรียกว่าต่อมหมวกไตล้าได้นะคะ ส่วนนะคะการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะก็คืออันนี้ขึ้นอยู่กับร่างกายของเราว่าถ้าร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพที่ดีนะคะเราก็สามารถที่จะออกกำลังกายแบบ cardio ได้นะเรียกว่าแอโรบิกนะคะอาจจะออกได้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้นะยกเว้นแต่ว่าท่านแข็งแรงมากอาจจะค่อยๆขยายไปเป็นชั่วโมงครึ่งหรือ 90 นาที แต่โดยทั่วไปนะคะ cardio ของเราก็จะอยู่ที่ 30-60 นาทีนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเรานั้นมีต่อมหมวกไตที่ไม่แข็งแรงนะต่อมหมวกไตล้าอยู่แล้วนะคะหรือว่า มีภาวะที่เราอาจจะกึ่งๆกำลังจะเป็นเบาหวานนะคะเรียกว่ามีการต้านของอินซูลินอยู่ในร่างกายเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไปออกกำลังกายแบบ cardio อย่างมากมายนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเพิ่มระดับคอร์ติซอลนะคะและก็เพิ่มการต้าน อินซูลินด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เพิ่ม ความเครียดนะคะของต่อมหมวกไตนะหรือว่าต่อมหมวกไตทำงานหนักขึ้นนะคะทำให้สุขภาพแย่ลงแล้วก็ลดการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเราต้องระมัดระวังให้ดีว่าการออกกำลังกายของเรามันหนักไปจนกลายเป็นโหมดของ การออกอ่อนแอของร่างกายหรือเปล่านะคะ มาดูอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือแล้วนะการออกกำลังกายประเภทไหนนะคะที่จะเหมาะกับตัวของเรานะการออกกำลังกายประเภทไหนที่เหมาะกับฉันนะคะสิ่งที่จะ ให้คำแนะนำนะคะก็คือประเด็นแรกที่เราควรจะคำนึงถึงก็คือว่า ประการแรกเลยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเราเองนะคะว่า ร่างกายของเรานะเป็นยังไงก่อนหน้านี้10 ปีละนะอยู่ที่อายุเราด้วยนะถ้าอายุเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเราออกกำลังกายแบบได้ทั้งแบบ cardio นะแอโรบิกด้วยนะคะแล้วก็เป็นแบบ HIIT ด้วยนะแล้วก็บางครั้งเราก็สวิชไปเป็น anaerobic บ้างนะก็จะไม่เสียหายไม่ส่งผลกระทบใดๆกับคนที่เรียกว่าสมรรถภาพของร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงนะคะแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ท่านที่อายุเกิน 40 ปีขึ้นไปสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเนี่ยมีหลายอย่างตัวอย่างเช่นเราได้สั่งสมการรับประทานอาหารอย่างถูกหลักมาเป็น10 ปีอย่างไรบ้างนะบางท่านทานอาหารแปรรูปบางท่านอาจทานเราทานจังฟู้ดมาตลอดนะสิ่งนี้ก็ทำให้ร่างกายของเรามีสภาพไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะหรือบางท่านนั้นมีโรคประจำตัวนะเช่นเป็นเบาหวานไขมันพอกตับนะสิ่งนี้คือเมื่ออายุ 40 อัพขึ้นไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากเลยนะคะดังนั้นการออกกำลังกายประเด็นแรกที่ต้องพิจารณาก็คือว่าขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเรานะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประการที่2ก็คือเราต้องคำนึงถึงหลักของการหลั่งฮอร์โมนนะกับหลักของการเผาผลาญไขมันเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะว่า ฮอร์โมนที่เราต้องการคือ growth hormone ใช่ไหมฮอร์โมนที่เราไม่ต้องการคือคอร์ติซอลดังนั้นเราต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราและ การหลั่งของฮอร์โมนเหล่านี้เพื่อประโยชน์สูงสุดกับสุขภาพของเรานะคะอันที่3นะคะก็คือเป็นข้อแนะนำนะโดยสรุปนะของการ ออกกำลังกายโดยรวมของคนทั่วไปเนี่ยเขาจึงแนะนำแค่2แบบนะแบบแรกก็คือนะสิ่งที่เราควรจะทำเลยก็คือทำแบบแอโรบิกเนี่ยแหละค่ะนะออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือใช้ เป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้ความต่อเนื่องประมาณ30นาทีนะคะแล้วก็ถึง60นาทีอันนี้เราสามารถออกกำลังกายแบบนี้ประมาณ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นสิ่งที่ทำได้นะเลือกการออกประเภทการออกกำลังกายที่ท่านชอบทำต่อเนื่องประมาณ 20 30 หรือว่า 60 นาทีนะคะสังเกตง่ายๆคือท่านไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปท่านยังสามารถคุยกับเพื่อนนะที่เดินหรือวิ่งไปด้วยกันได้นะคะเป็นการเช่นปั่นจักรยานนะคะว่ายน้ำนะคะเดินออกกำลังกายเล่นโรลเลอร์เบลดอะไรไปนะคะนี่ก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะอีกอันที่ควรจะออกกำลังกายก็คือ HIIT นะคะอันนี้ก็ลองทำดูนะคะเป็นช็อตสั้นๆนะประมาณ30 วินาทีเสร็จแล้วก็พักแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะทำประมาณสัก6เซตอย่างเงี้ยนะครั้งหนึ่งประมาณ30 วินาที6เซตนะหรือใหม่ๆก็3เซตก่อนก็ได้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำได้สัปดาห์ละ 3-5 ครั้งเหมือนกันนะเป็นการกระตุ้นการผลิต growth hormone ในระดับที่เยอะขึ้นนั่นเองนะคะมีข้อคิดทิ้งท้ายนะคะก็คือเราอาจจะสังเกตนะถึง คนรอบตัวเราก็ได้นะตัวอย่างเช่นเด็กๆนะคะหรือว่าสุนัขหรือแมวนะคะเราจะเห็นว่าเด็กๆนั้นจะวิ่งเล่นนะคะเขาจะ speed วิ่งฟิวเลยนะอาจจะวิ่งเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่เมื่อเหนื่อยปุ๊บนะคะเขาจะหยุดค่ะ นั่นเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาออกกำลังกายแบบนั้นเนี่ยด้วยความสนุกสนานเขาอาจจะเล่นวิ่งไล่จับ ใช่ไหม เล่นซ่อนแอบนะวิ่งอย่างเร็วเลยไปซ่อนแอบแต่เขาหยุดนะเพราะว่านี่คือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะที่ร่างกายนั้นเรียนรู้การออกกำลังกายแบบ HIIT คือทำ speed อย่างรวดเร็วภายในแค่ 30 วิแล้วก็หยุดนะหรือแม้แต่สุนัขใช่ไหมหรือแมวเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายตลอดเวลา แม้เราพาสุนัขเราไปออกกำลังกายเราอาจจะขว้างไม้นะคะโยนลูกบอลไปนะสุนัขตื่นเต้นวิ่งไปเอาลูกบอลกลับมาใช่ไหมคะเราก็โยนไปอีกนะมันก็วิ่งกลับมานะคะแต่พอมันเหนื่อยปุ๊บเป็นไงคะ มันจะหยุดเลยนะคะ แม้ว่าเราจะโยนกิ่งไม้นะหรือลูกบอลไปก็ตามก็จะมองเฉยๆอย่างนั้นแหละนะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ นั่นก็คือว่าเราไม่ควรจะเหยียดไปออกกำลังกายแบบ anaerobic นะคะ ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าผลดีค่ะ เราควรจะทำเพียง HIIT นะคะเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็พักเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็พักนะควบคู่กับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือ cardio นะคะ ซึ่งต้องทำต่อเนื่อง 20 ถึง 30 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือมากสุดก็ 60 นาทีนะคะ รับรองว่าหากสิ่งเหล่านี้นะคะ ท่านลองนำไปใช้นะ เชื่อว่า ท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เกิดการย่อยสลายไขมันนะคะ แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อของท่าน และท่านก็จะดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ